โอเคก็สวัสดีพี่น้องแฟนๆโอเคก็ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผม AOMMERTENNISON คนดีคนเดิมแหละ ก่อนไปทำอย่างอื่นในคลิปนะครับเรามาสุ่มผลกันก่อน เป็นผลสุดโบราณจ้ะ รองเท้าไปด้วยเก็บไปก่อน โอเคคลิปนี้เราจะมาสอนหาไข่มุขดำนะครับอ่ะนี่มาถึงก็เจอเลย โอเคเนาะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมไปเริ่มหากันเลยนะครับผมอ่ะจุดแรกก็ตรงนี้เลยแหละเก็บเลยแตกกันเห็นไหม วิธีดูง่ายๆนะครับผมทุกครั้งที่มันเกิดจะเกิดใต้ปะการังแบบนี้เสมอนะ ตรงนี้ผมก็เคยเห็นนะครั้งหนึ่งแต่ไม่ค่อยเจอเพราะคนมันเห็นมันก็เก็บไปเลย ตามนั้นแหละเนาะ ต่อมาตรงนี้ จุดที่3จุดที่4ตรงนี้ครับผม จุดที่5ตรงนู้นนะครับ จุดที่6ตรงนี้ก็จะเกิดได้นะจุดที่5 6จุดตรงนี้ด้วยกันเลย จุดที่5จุดที่6แล้วเนาะก็ไปต่อไปนะครับ <laughs> จุดที่7นะครับ <laughs> มือคนหอ จุดที่8นะครับผมตรงนี้ อันนี้ของเกาะแรกนะมันมี3เกาะนะครับจุดที่8แล้วเนาะ ต่อไป กลับมาตรงนี้นะครับผม กดผิดกดผิดกดผิด โทษทีโทษที อะไรอะอะไร จุดที่8แล้วเนาะตอนนี้ก็จุดที่9ครับผม ที่10จุดที่11จุดที่12นี่9ใหม่นี่9 10นี่ต้นนี้ไม่ค่อยเห็นเกิดนะไม่รู้เกิดหรือเปล่า10แล้วก็11 12ตรงนู้นนี่ตรงนี้นะครับ13ตรงนี้13ตรงนี้เลย14 15 16นะครับผมจุด16 17นี่18 19ที่ผมพูดมาเนี่ยผมเจอทุกจุดแล้วนะอันนี้ผมไม่เคยเจอไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ผมนับเป็น20ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่อันนี้21นี่ประมาณนี้แหละเกาะแรกประมาณนี้ครับเกาะต่อไป ดูในแผนที่เลยนะครับผมจะไล่แบบนี้นะของผมตอนนี้เราอยู่เกาะแรกเนาะเราแผนที่บั๊กใช่เหรอใช่บั๊กปะ เออบั๊กเกาะต่อไปคือเกาะนี้นะครับผมนี่เกาะนี้เกาะเอาไว้ทำ โรมาโกฟเนี่ยไอเกาะไว้ทำดาบรออ่ะเออ ไปเกาะต่อไป ไปเกาะนั้นเลยนะครับผม แค่นั้นเลย เกาะนั้นคือเกิดทุกตรงในเกาะเลยนะครับทุกที่ในเกาะเลยจะเกิดตรงนั้นมันเป็นเกาะเล็กนะครับ ก็รอบๆเกาะแหละรอบๆต้นไม้ในเกาะแหละตามนั้นแหละเนาะ นี่ตรงนี้นี่นะจะเป็นฟองน้ำแบบนี้ เกาะเคลือบฮาคี นี่ตัวนี้ เห็นไหมนี่เจอไข่มุกดำด้วย นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไข่มุกดำ เขียนว่า no pearl นะครับผมตรงนี้ก็จะมีหนังสือด้วย ก็จะเกิดประมาณนี้แหละทั่วเกาะเลยจะเกิดได้ทั้งทั่วเลย นี่ เกาะตามนี้เนาะเอาไว้ทำดาบรอได้นะครับผมใครอยากรู้ทำยังไงก็ไปดูคลิปเลยครับทำไปแล้วนะ ต่อไป เกาะต่อไปคือเกาะนี่เกาะ The Shore ใช่ปะวะ เกาะนี้แหละเกาะนี้แหละเกาะนี้เกาะข้างหน้านี่แหละครับ เกาะที่มีฟาร์มลิงอ่ะเกาะลิงอ่ะเขาชอบเรียกว่าเกาะลิง เกาะลิงอะเนาะ ก็ตามนี้เนาะ เกาะลิงจะเยอะหน่อยครับผมเกาะลิงจุดจะเยอะหน่อย โอ้ยหูฟังมันช็อต โอเค เอเรสเกิดด้วย อาเรสหรือเอเรสวะ โอเคครับผมเริ่มผมจะนับ จากหน้าเกาะแล้วกันเนาะ จะได้ จำง่ายๆ หน้าเกาะนะครับผมตัวนี้หน้าเกาะ โอเคครับมาทางซ้ายก่อนก็ได้เนาะหรือจะไปทางขวาก่อนก็ได้แต่ผมจะไล่จากซ้ายไปขวา นี่ไงครับจุดแรกเกิดเลยเห็นไหม กระจายนะมันจะเกิดกระจายกระจายหน่อยนะผมแนะนำให้หาทุกเกาะเลยดีกว่า จุดแรกนะครับผมเกาะนี้นะ ก็เอามาเดี๋ยวขอตีนี่ก่อน ขอตีเนี่ย ก็ ตีกันนะ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเดี๋ยวคลิปสั้น นี่ โอเคเนาะ โอเคต่อครับผม จุดต่อมา จุดที่2อยู่ตรงนี้เลยต้นนี้เลย จุดที่3จะอยู่ตรงนั้น ตัวนี้ผมเจอบ่อยมากเลยนี่จะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เลยของผมนะ นี่ตรงนี้เป็น daily quest ด้วย ต่อไปอันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรน่าจะเป็น artifact อะไรสักอย่างไม่แน่ใจในอนาคต จุดที่3นะครับอาจจะต้องบินหน่อย จุดที่3ไหนวะ ผมมาก่อนเนี่ยผมยังหลงเลยหลายรอบแล้วนี่จุดที่3จุดต้นนี้เลย ต่อไป ไปกันต่อ ไปกันต่อเลย จุดต่อไป ก็จะประมาณนี้แล้วเนาะก่อนนี้จะไม่ได้เยอะมากจุดที่4อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่4ย้ำอีกรอบนะครับผมจุดที่ผม เอามาให้ดูทั้งหมดในนี้อาจจะมีเอ้ยพี่ผมไม่เคยเจอจุดนี้เลยอาจจะเป็นแบบนี้นะแต่ผมจะพูดตรงๆนะ ผมเจอมาทุกจุดแล้วนะ ในคลิปเราก็มีให้ดูนะโอเคเนาะ อะไร อะไร งงงไอสัตว์งง งงงงไอสัตว์งง โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วครับโอเคครับเรามาประกาศรางวัลผู้โชคดีจาก EP ที่แล้วตอนนี้ช่องเราก็เดินทางถึง800 ซับแล้วนะครับผมไปกันต่อ จากคุณ อาวา เคนีอะไรสักอย่างแหละ เขาตอบมาประมาณว่าอีเวนต์ทะเลโลก3มี ไทเรนเจ้าทะเลใหม่ใช่2หนวดปลาหมึกใช่3ปูใช่4มังกรใช่ชื่อในเกม จุดเดี๋ยวคอมเมนต์ขึ้นเดี๋ยวก็รู้เองแหละ อยากเอาผลไปเล่นเอาไว้ฟาร์มครับอยากได้มากๆจะให้ครับผม ก็ตอนนี้จะ1,000 sub แล้วเนาะไปกันต่อนะครับผมช่วยกันผลักดันหน่อยนะครับเจอกันเอ้ยไม่ใช่ดิติดต่อรับรางวัลได้เลยนะครับผมน้องๆน้องคนที่ได้รางวัลนะครับติดต่อรับรางวัลโอเคครับผมกลับมาที่การแจกของต่อมาแล้วผม การแจกครั้งนี้จะเป็นของไหนไม่ได้เลยนะครับนอกจาก หางไฮด้าครับผมหามาเพิ่มได้แล้วนะครับผมแจกไปแล้วนะครับคนนั้นลืมแคปไว้ให้ดูเฉยๆ ก็หาไม่เพิ่มนะครับผม EP นี้หางไฮด้านะครับโหสมได้แต่ของ Legendary ขึ้นทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ของ epic หน่อยเหรอวะ เสียอย่างเดียวเลยโอเคครับผม กติกาในการรับนะครับผมว่าไฮด้า มีกี่ phase และ phase แต่ละ phase เลือดเท่าไหร่ แล้วก็ชื่อ Roblox นะครับผมเดี๋ยวผม add ไปเอง ติดต่อรับรางวัลในที่ Discord นะครับผมถ้าผมประกาศมาได้นะครับผมเจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครั
พี่น้องเอ๋
บ
ยพอแต่เสียงเพลงสิ้น บัดนี้เสียงแค้นพินเข้ามาต่อ ขอสมมาแม่พอม้วนมิตรพี่น้องผู้มาจ้องหนังชม ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์เสียงอี